สมีสามแยกไปใส่อีก
นะเฮ้ย
จับจันยังหัวโหลนค่ะ
เทรนใหม่
มีเงินมีค่าเต็มแขนกับพ่อเบิงได้โอ้ย
สมีสมีบ่อีหยังละซื้อจังไดวะ
กับอีเม
อืม ห่านเลยนั่นเด้เลยตลาดไป
แคมทางนะแล้วหันสามแยกในนี่นี่ได้หัน
สามแยกอย่าไปตัด
โอ้ย บ่ได้บ่ได้ห่านนี่นันนาบ่รับแขก
นากับบ่รับแขก
นี่จ้าเห็ดที่เราได้แล้วก็จะมาแกงนะจ้าเห็ดที่ผู้ชายเตะทิ้งเนาะกระเทย
แล้วก็บ่ได้ถามว่า
สวัสดีจ้า
ก็เก็บมากินนะทุกคน
ต้องเลิกกับไทยลูก
ผู้ชายมันไม่รู้เห็ดกินเนาะเมียมันไม่ได้แกล้งให้มันกินเนาะ มันไม่รู้เห็ดกินเหมือนโตย
ส่วนเอื้อนะเพิ่นก็ได้หลายเติบอยู่เพิ่นก็เอาเมื่อให้อันเอื้อยเพิ่นแกงเอื้อยเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกแต่ทำงานอยู่ไทยแล้ว
เอาเอามาผสม
เอื้อยเพิ่นอยากกินแกงนะจ๊ะเฮ็ดตอนใหญ่เฮ็ดตอนน้อยซะอีน้อย
ให้ไม่นั่ง
มันยันบ่คู่กันสู้กัน
กินแล้วแล้วเฮาสิเมื่อ
หากินรักกินบักบัวเขา
กินบักบัวอยู่น้องไอ้แขกเนาะพี่น้องกินสดๆจากน้องไปเลย
แต่ก็บ่ได้ซื้อ
บ่ซื้อบ่กินฟรี
อ้าวไปเอาเองมันสิซื้อบ่
เออโอ้โอ้โอ้ยระวังแตนตอดเด้อมื้อนั้นผู้เจ้าเพิ่นออกมาบักไซกับเมียแตนตอดทั้งผัวทั้งเมีย
เฮ้ยห้ามเอาบดแดกไปใส่ไม่ได้ในทางมันสิตอดบ่
เออ ตอดน่ะก็ตอดปากบักไซน่ะ
โอ้
ปากเจออยู่ พอแล้วอย่าเอาคักไล่เอาแต่ตัวดอกเผิ่งนี่เบิ่งดูเป็นแต่น้ำอมมาแท้
นี่
ไปล่างเฮ้ยไปล่าง
หยัง
ตาเฮ้ย เอาตาเฮ้ย
น้ำอยู่ตู้เย็นปะตี้
อืม เกิดแม่นได้เจียกันเข้ามาเพิ่นมาตำบักพริกใส่ตาตัวเองอีกแล้วบ่ เพิ่นว่าผีเข้าบ่ได้แท้เพิ่นหิวข้าว
อืม พี่เข่าหิวพี่เข่า
ผีอยากกินข้าว
พี่เข่า โอ้ยสมัครทุยทุยแต่เด็
สั่งมาเฒ่าแต่ได้บ่
เอาโลด
เฒ่าก็กินรสจ้ะ
เอาโลดมันอึดมันอยากโอ้ยนางขี้มือนี่ซะไปแต่อยากอยู่บ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เย็นออก จะแม่นเฮ็ดตอนน้อยตอนเล็ก
เอ้ ยนางอ่านนี่แหละสิหักออกบ่เห็นนี่
นางบ่มากบ่
อาจสิ นางแกคืนบ่เข้ามือนี่แล้ว
<laughs> จะแม่นปัน อ้าย อังทักใจ
เอารถกระเทือนในดาผู้ชายนะเอารถเนาะ ยังตีตีนยากคนกับบ่ได้เอามาขึ้นดอก
ส่วนอันนี้ก็ต่ำจ้าลิโอคนมักต่ำค่ะต่ำกินต่ำอยู่บนมือหมดปีนี้
กินตีนยาก
ส่วนเงินของพี่ที่ว่าให้ซื้อต่ำพรุ่งนี้แล้วกันเด้อจ้าเดี๋ยวสิ ยังไปล้างอีกขี้ดินเฮ้ย
อิหยัง
ไม่บ่
ขี้ดิน
ดินบ่ไม่อันใช่ไหม
อืม ขีดโต๊ะขีดที่
มื้ออื่นก็แล้วกันเด้อพี่เด้อเดี๋ยวเรายังไม่ได้มื้อแลงสิไปซื้อของมาใส่เตรียมไว้ค่ะ
เงินเดือนออกแล้วเทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องเลยนะตุ้ยตุยครัวนี่นะ
ที่ไหน
เงินที่ไหน
จะมาปูที่ไหนได้นะ
ที่ไหน
เงินที่ไหน
ถ้าปูก็ไปปูของเราพุ่นแหละเนาะ
อ๋อ
อยู่ใส่
สวนมันไง
ครัวอยู่เตียงหน้าบ่
ร้อยบันเม็ดพุ่นแหละอือ
อันนี้ของหลานจ้าอาศัยเขาอยู่ค่ะตอนนี้
จ้า
เราบ่ได้มาง่ายแต่ว่า
เขาไล่หนีเมื่อไหร่ก็ไปเนาะ
หัวฝรั่งอยู่ไหนเนาะมาเอาตุ้ยตุยหน่อย
เข้าไปนี่
ไม่ใช่ฝรั่งก็มาเลยเด้อ ชุมเขา
เดือดแล้วพี่น้อง
ที่มาทางเฮ็ดแน่ยังไม่ได้พักติ้วซ้ำบ่ทันไปเอาให้ซ้ำ
ผักติ๋วกับท่านไปเอาเก็บหรอว่าผักอีตูนะ
ไปเอาให้ก็เด้ ยังก่อนนะให้
สิใส่ผักอีตูหรือใส่ผักกะแยะเก็บผักอีตูก่อนพี่น้อง เก็บผักอีตูไปใส่แกง เบิ่งแหน่งามอีหลีพี่น้องแต่เสียดายมันเป็นกูดมันเป็นกูดเนาะ มันกูดผักอันนี้อีตูนี่ เม็ดเสียวเจ้าบ่ได้เสียหญ้าจากมันกูดนี่ อืม เด้มันฟื้นโตล่ะ เว้าอันนี้นะเจ้าบ่ได้เสีย
ไปหาพักติ้วให้ก็เด้อ
ข้อยว่าเจ้าบ่ได้เสียหญ้าจากมันกูด
เออแล้วเราจะไปเสียอย่างนี้ เฮ้ย
อุ้ย จ้ะพี่น้องใส่หลายๆโลด
โอเคบ่ทันได้ตำได้แต่ว่า
ยังบ่ทันละปรุงหยังพี่น้องพริกก็บ่ทันใส่
โอ้ย อืม แกงใส่ข้าวเบื่อนะจ๊ะ
แม่มันหาที่บอกตายบ่
ไก่หาฮ้อนนะ
ฟ้าฮ้องครึมๆอยู่พี่น้อง
บรรยากาศฝนตกนี้ลงเลยหลายวันบ่เป็นว่างพี่น้องเอ้ยของร้านเที่ยวเปียกเปื้อนไหลแค่แตกที่ตุ่ม ส่วนว่าห้าวกับยานลมก็บ่ออกไปไสมาแกงเฮ็ดสู้กันกิน
ฝนมาแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยฝนมาแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง
อ่า อืม ที่ปากชอบ กิน
สวัสดีเด้อพี่น้อง
จะได้ที่กินเบิร์ด
มากินข้าวเที่ยงนำกันเลยจ้ะ
แล้วก็เออ
มีหลายอย่างอยู่พี่น้องมีทั้งแกง เห็ด
หมดแล้วนะกระเปียกละหมดแล้ว
มีทั้งแกงหน่อไม้อีกพี่น้อง แกงหน่อไม้ก็มี แล้วก็ตำด้วยพี่น้องเอาสิตำด้วย
เนาะ
ตำข้าวปุ้นพี่น้องตำซั่วข้าวปุ้น
คนตกลิ้นแล้ว
ใส่ผักบุ้งเนาะพี่น้อง
แกงโซน้ำโคโค่จ้า เข้าใจ
อันนี้สิตำแล้วพี่น้อง อี๊ดเป็นไง
โอ้ยเอ้ยชูมือกันละเจ้าละเปียกนะโดน หัวกับกระเปียก
ตกมาอย่างแห้งเลยพี่น้องเลย สมพยากรณ์เอ่อ อากาศแจ้งมากพี่น้องว่าฝนมันสิแห้งเนาะ แล้วก็นำลงมาเบิ่งแหน่พุ่น เครื่องแม่นางน่ะคือเป็นเสือเป็นส่งเป็นผ้าสโลงอ่ะนางนางเอาแผบใส่ได้พี่น้องนางเอาแผบใส่อยู่ทหารนางก็ไปพาดไว้ให้น้ำพ้นถือเพราะว่านางนางบอกว่าบ่ต้องยากซักนางว่า เออให้พ้นให้พ้นซักล้างให้ พีดแห้งๆ
คนบ่อยๆค่ะเบื่อมันจะคิดคนหมอจ้ะอร่อยอร่อยนะแล้วข้าวเบื่อเผือก
อันนี้คือเอาขึ้นมาแต่เพื่อนหลังนะพี่น้อง
แกงหน่อไม้เหรอ
แกงหน่อไม้กับฝีมือ
แกงหน่อ
แม่ใหญ่น้อย
แกงหน่อกับคน
เฮ็ดที่ซุ่มข่อยได้มากก็ให้เราใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องให้เราแกงใส่แล้วก็เลย
แกงใหม่
เราก็เลยเราก็เลยแบ่งให้กินอืมส่วนนี้ก็ต้มหัวงัว
ไอ้คนมานะ
ติดคนแล้วติดคนแล้วมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำเดียวเด้อพี่น้องโอ้
เอายวกยวกตำกระปุ้นใส่ผักบุ้งข่อยเพิ่งสิเคยกินได้ตำผักบุ้งใส่กระปุ้นเคยตำใส่แต่มาม่าอืมตำแต่ผักบุ้งเป็นยังเฮ้ย
พวกน้อยโพด
เนาะตำแต่ผักบุ้งนี่เป็นยัง
อย่าเลือดได้เหรอ
เอ้าจอแซ่
ผักบุ้งมันต้องเอาผักบุ้งแก้วพุ่นตำนะ
มันจะบอกเชื่อแล้ว
อืมถ้าต้องซื้อน้ำเมเซียวมาล่ากับก๋วยเตี๋ยวเสือพุ่นถ้าต้องซื้อน้ำก๋วยเตี๋ยวเสือ
บ่แม่นเฮาพอเชียวเสือเฮาบะหมี่โอ้ยจะมาแต่งโตคือพอลุงถูกว่าเบาะย่างเขาอันห้องน้ำ
ไอ้คนกันเนาะมันได้ไปเส้นอันนี้นะ
จะได้ไปกินมักบัวอยู่ปะ
บนนี้เลยแต่ว่าบัตรถุงตอนนี้แต่ว่า
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนหางออก
หาให้แน่นี่มันทั่วหัวอยู่เดี๋ยวนี้
หายัง
งอกบ่ทาแต่หานะปืดโลด
หาหากินแล้วจังฮะ
มึงก็ว่ามึงกินแล้วมึงก็นอน
บ่ฉันคู่มือฉันไม่ได้นอน
แม่นบ่
นางยานอนแล้ว
แม่นบ่
เออ
เออ
แม่นสิ
จ้า
เป็นหยังคือยา
มันพอมีเวลานอน
สินอนยามใดก็ซื้อมากวนบ่
ไปสิมึงดูหม้อนะเอาพึกลงโลดเฮ้ยคันมันจืดอันนั้นแหละเองนะว่านัวอะไรได้
เอาลงอะไร
อืมใส่ผักอีตูโลด
โอ้ไก่น้ำเดี๋ยวว่า
พอน่ะปลาแดกเครื่องกระปุก
เริ่มโตจะบ่
จ้า
สาธุหุบพออีตูใส่พึ่ง
เออมันหน่อยเริ่มจะเป็นลายอยู่เลย
แกงเฮ็ดตีต่ำมะฮุง
ได้หรอ
ตายจานเจ้าน่ะเฮ้ยมันน้อย
มันมีจานใหญ่เหรอ ใส่อันนั้นเออใส่ถ้วยใหญ่นะ
ใส่ถ้วย
เออใส่ถ้วย
โอ้ยฝนมันย่อยใช่แล้วนี่เอาแซ่บเหรอ
แซ่บแต่ว่าอยากจาง
เอากับปลาแดกใส่หน่อยนึง
ก็ประแดกประจัก
เอา
เพิ่มมาชิมดู
บอใช่โลด
แซ่บแต่ว่าอยากจาง
หมายความว่าอะไรแซ่บแต่อยากจางอ้าเดี๋ยวได้สิกินเบิร์ดทั้งแกงหน่อไม้บ่ทั้งต่ำเฮ้ยยกยกเข้ามาหน่อยเออ
เบิด
ซิมกัน
เดี๋ยวก็ชิมน้ำเนาะกินแล้วเนาะ
อืม มาถ้วยเฮ้ย
โอ้ก็ได้ก็ได้
ถ้วยลงๆเลย
มาน้ำตัวใหญ่
สลัวเลย
แกงเห็ดละงวกเด้อเห็ดละงวกเด้อมาเด้อ
ไป
แซ่บแซ่บ
ตายพ้นมันสิบ่จางหมดบ่เขาสิโจมไปนะ
บวงซ้อนฮะ บวงซ้อนฮะเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
มามันสิจางบ่ได้คอยได้ ลมลงหันบ่ได้กินได้
จ้าง
<laughs> เร็วเร็ว
จ้างเบิดโอ้
กลับบ้านบ่ได้แล้วจ้าฝนฟ้าคะนองกระจายอันนี้ก็ฮอบ่ถือน่าที่มีโอ่งเนาะ ตัวมึงน่าสิเอาโอ่งมาโต้งวางนี่นะทำใช้ขานี่ปูปูโอ้ยคือเอาขึ้นจำฝนฝนเฮ้ยมันเปียกทั้งจ้าอ้าวมามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกันบรรยากาศฝนกระตกพรำๆนะคะมีทั้งแกงเห็ดแกงหน่อไม้
ส่งมองหรือยังมองมอง
กระตำ
เอามาเนี่ย เล่นห้องให้ระบบอันนี้ อะไรจ้ะ เรื่องสัญญาณ
ฮ้อน ไปไป
มันบอกไปที่ตลาด ถ้าไปแค่ตลาดกับว่าหนาเนาะ
แล้วก็นอนจ้ะ นอนนอน นอนเด้อ เป็นตาสิโต๊ะเบิดมือรอบเลย แรง
ได้มาแล้วลงมา แล้วแค่ อย่างเงี้ยจะต้องเลิกพอ ตอนพักแล้วก่อนตอนพัก อืม ก็อยู่ในสวนหลวง ในสวนหลวงจ้ะ ตายไปแล้วลูกแล้ว ตอนแล้ว ตายแล้วเหรอ อืมหอนที่เป็นบ่แขกเนาะ แม่
ลัดฟ้า ลัดฟ้า ลัดฟ้า
เดี๋ยวได้นำลงไปเลย
เออเราผักเลย แห้งกะแห้งพี่น้องเอ้ยผม จนบ่เห็นที่ น้ำไหลชันจักจ้า ก็เป็นว่าคลิปนี้ที่เก็บภาพบรรยากาศไว้ครับนี่ก็เด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณคุณพี่น้องเบิร์ดทุกคนทุกคนขับมาเบิ่งขับมาชมจ้า ตามคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ